Toyota Corolla Altis เขามีรุ่นย่อยออกมาหลายรุ่นด้วยกันนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็น เอช อี วี จี อาร์ Sport ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นระบบไฮบริด สนนราคาค่าตัวของเขาเนี่ยก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดจากที่เคยเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์มาเป็นลิเธียมไอออน สิ่งที่ปรับเปลี่ยนใหม่หลายอย่างครับ ก็คือกระจังหน้าเขาเปลี่ยนใหม่กันชนหน้าเปลี่ยนใหม่ ชุดแต่งรอบคันเปลี่ยนใหม่ สปอยเลอร์ด้านหลังเปลี่ยนใหม่ออกแบบใหม่หมด แต่ว่าโดยรวมแล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ผมว่าโตโยต้าเนี่ยออกแบบ Corolla Altis ใหม่เนี่ยมาเพื่อหวังที่จะให้กลุ่มคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวมากขึ้น กลุ่มคนที่อายุน้อยลง ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น ถ้าดูดีๆจะเห็นได้ชัดครับว่าเริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าขึ้นมาจนถึงสุดขอบกระจกหน้าเนี่ยมันมีองศาความลาดชันมากขึ้น มันทำให้ดูเพรียวทำให้ดูแหวกกระแสลมมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของพูดกันไปในแง่ของการวิจารณ์ตัวรถว่าอย่างนั้นดีกว่า ส่วนโตโยต้าเขาจะออกแบบด้วยเหตุผลอะไรนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขา ผมเป็นคนวิจารณ์ก็วิจารณ์ว่าอย่างนี้แหละครับ แล้วท่านผู้ชมนะครับ ดูแล้วเห็นเป็นอย่างไร น่าขับหรือไม่น่าขับขนาดไหนต้องลองเองครับ